อ่ะเดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้ ทีนี้ฉะนั้น เวลาเราหลังจากทำบุญ หลังจากที่ครูตื่นรู้เรื่องนี้ครูเปลี่ยนเลยค่ะครูเปลี่ยนภาษา นะคะทุกครั้งที่ครูทำบุญไม่ว่าจะสละอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นทำบุญให้กับ สถานพระพุทธศาสนานะคะหรือว่าทุกทำบุญการทำทานการบริจาคทานนะคะ ครูจะเปลี่ยนคำ ขอให้เงินจำนวนนี้ นะอ่ะอันนี้เวลาขอกับ พระพุทธองค์ เวลาขอกับพระพุทธรูป นะคะเวลาเข้าวัด ให้ให้เปลี่ยนเป็นคำพูดนะคะลองลองไป ลองไป ใช้และพิสูจน์ด้วยตัวเองไม่ต้องเชื่อครูคุณไปพิสูจน์ด้วยตัวเองละกัน ขอให้เงินจำนวนนี้ ที่ข้าพเจ้าชื่อนี้นามนี้ ได้สละเพื่อบริจาค ให้กับสถานแห่งนี้ ขอให้เงินจำนวนนี้จงเกิดประโยชน์สูงสุด ยกตัวอย่างเช่นคุณทำบุญสร้างพระอุโบสถใช่ไหม พระอุโบสถเนี่ย ในอนาคตเขาจะต้องรองรับคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ในการที่ ผู้คนจะเข้ามาใช้พระอุโบสถปีหนึ่งกี่คน สิบปีกี่คน ยี่สิบปีกี่คนที่มาใช้พระอุโบสถนั้น นั่นหมายความว่าคุณได้สร้างความอำนวยสะดวก สะดวกสบายให้กับคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน ตอนอธิษฐานจิต ตั้งจิตของการเป็นผู้ให้ ให้ด้วยความ ยินดี ที่จะเสียสละทรัพย์นี้ ไปช่วยสร้างสถานแห่งนี้เพื่อที่จะรองรับคนอีกเป็นแสนเป็นล้านคนในอนาคตการ ขอให้เงินจำนวนนี้ ที่ข้าพเจ้าบริจาคสร้างสถานที่แห่งนี้ได้ออกไปช่วยเหลือ อำนวยความสะดวก ปกคลุม ปกป้องอากาศ สายลมแสงแดดฝน ให้กับผู้คนที่มาใช้สถานที่แห่งนี้อำนวยความสะดวกในการประกอบกิจกรรม ทางพระพุทธศาสนา อำนวยความสะดวกให้กับพระคุณเจ้า ถ้าคุณขอแบบนี้คุณจะได้กลับมาแสนล้านเท่าทวีคูณ โอ้โหขนลุกใครตื่นรู้ใครตื่นรู้ขอหัวใจรัวๆและแชร์กันออกไปค่ะ แทนที่จะขอจำนวนเงิน แทนที่จะขอโชคลาภ แทนที่จะขอเลขเด็ด ให้ขอเป็นให้คนอื่น แต่ละคนที่เขาสมมุติว่า คนมาใช้สถานที่กี่หมื่นกี่แสน แต่ละคนมีบุญมีบารมีของตัวเอง ทุกๆครั้งที่เขามาใช้สถานที่นั้นๆเขาก็ appreciate ซาบซึ้งใจ กับคนที่ได้ร่วมบริจาคสร้างพื้น สร้างกระเบื้องมุงหลังคา สร้างโรงกรองน้ำ ใครได้ดื่มน้ำของเรา โอ้โห น้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายอะนะคะ สนับสนุนร่างกาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครได้ดื่มน้ำของเราเขาก็ซาบซึ้งใจ และแต่ละคนทำบุญเท่าไหร่ แต่ละคนมีคุณงามและความดี มีบุญบารมีเท่าไหร่ แล้วคุณได้ช่วยพวกเขาหมดเลยอะ คุณคิดว่าพลังบุญที่กลับมาจะเท่าไหร่ อันนี้ครูอธิบาย ให้คุณเห็นภาพ ว่าเวลาอธิษฐานจิตมันมาก ให้มองข้าม ความกรีดี้ ความโลภของจิต ความโลภที่มันหวังแค่ตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว เออ ต่อให้คุณไม่พูด ย่อมกลับส่งถึงคุณและครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ จิตที่อยากจะให้ อยากจะช่วย ช่วยคนมากมาย